ณ ป่าลึกอันอุดมสมบูรณ์ ต้นมะเดื่อใหญ่ยืนต้นให้ร่มเงา ผลมะเดื่อสุกงอมแดงจัดห้อยระย้าทั่วต้น พญานกแขกเต้า สีทองปีกงาม บินนำฝูงนกนับหมื่นลงมาเกาะที่กิ่งไม้ ส่งเสียงแจ้วก้องป่า กินผลมะเดื่ออย่างมีความสุข
ดูเถิดพวกเรา ต้นมะเดื่อนี้เลี้ยงชีวิตเรามาไม่รู้กี่รุ่นกี่สมัย อย่าลืมกินอย่างพอประมาณ แล้วแบ่งให้ผู้อื่นด้วยนะ
ขอบคุณต้นมะเดื่อ
เมื่อฤดูแล้งมาเยือนต้นมะเดื่อเหี่ยวเฉาใบไม้ร่วง ผลไม่มีหลงเหลือท้องฟ้าแห้งแล้งดั่งไฟ พญานกแขกเต้าเกาะอยู่บนกิ่งอย่างสงบ ฝูงนกที่เคยอยู่เต็มต้นพากันบินจากไปทีละตัว บรรดานกทั้งหลายต่างพากันโบยบินหาที่พำนักใหม่ เหลือเพียงพญานกแขกเต้าผู้เดียวที่ยังคงซื่อสัตย์ต่อร่มเงาแห่งความเมตตา
ต้นมะเดื่อนี้เลี้ยงเรามาแต่ก่อน ข้าไม่อาจจากมันไปได้
พญานกแขกเต้าเกาะนิ่งใต้เงาไม้ที่ไร้ผล สีหน้าสงบนิ่ง เมล็ดมะเดื่อที่เคยกินตกอยู่รอบต้นอย่างเงียบงัน แม้ต้นมะเดื่อจะไร้ผลใดๆ แต่พญานกแขกเต้ายังไม่จากไป เพราะจิตใจของเขานั้นเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู มองเห็นต้นไม้นี้ไม่ใช่เพียงที่พักพิง แต่คือมิตรแท้ผู้มีพระคุณ
ข้ายังอยู่ตรงนี้เพื่อนรักของข้า แม้เจ้าจะไม่ออกผล แต่ข้าจะไม่จากเจ้าไปไหน
แสงทองเรืองรองท่ามกลางท้องฟ้า พระอินทร์จำแลงกายเป็นพราหมณ์ชราผู้ใจดี เสด็จลงมายังต้นมะเดื่อ พบพญานกเกาะอยู่อย่างซื่อสัตย์ จึงสอบถามถึงเหตุผลของการไม่จากไป
นกน้อยเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงยังอยู่กับต้นมะเดื่อนี้ ในเมื่อมันไม่มีผลไม้ให้กินแล้ว
ข้าอยู่ที่นี่เพราะต้นมะเดื่อนี้เคยเลี้ยงข้ามา มันเป็นเพื่อนและผู้มีพระคุณ ข้าย่อมไม่ทอดทิ้ง
คำตอบของพญานกเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ ทำให้พระอินทร์รู้ซึ้งในจิตใจของเขา
เจ้ามีใจอันประเสริฐ ด้วยความกตัญญูนี้ ข้าขอประทานพรให้ต้นมะเดื่อนี้ออกผลตลอดปี
ขอบพระคุณท่านผู้ทรงเมตตา ข้าจะไม่ลืมพระคุณนี้เลย
พระอินทร์จึงเนรมิตให้ต้นมะเดื่อออกผลได้ตลอดปี ต้นมะเดื่อกลับมาสดใส ผลมะเดื่อแดงฉ่ำห้อยเต็มต้นอีกครั้ง ฝูงนกบินกลับมาเกาะเต็มต้น พญานกแขกเต้ากระพือปีกอย่างสุขใจ นับแต่นั้นมาพญานกและบริวารไม่ต้องหิวโหยอีกเลย คติสอนใจคือผู้มีความกตัญญูรู้คุณ ย่อมไม่ทอดทิ้งผู้มีพระคุณแม้ในยามยากลำบาก และความกตัญญูนั้นจะนำพาให้ได้รับสิ่งดีตอบแทนในที่สุด